สวัสดีจ้า สบายดี มื้อนี้พี่TIK'Sสิพาพี่น้องมาแต่งเค้กช็อกโกแลตจ้า สองแบบเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยจ้า แบบแรกจะเป็นอ่าบาร์เค้กเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บาร์อ่า บาร์เค้กสตรอเบอรี่เนาะค่ะพี่น้อง อ่าแล้วพี่TIK'Sจะบอกเทคนิควิธีการอ่าราดหน้าสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะ เอาเจลราดหน้าสตรอเบอรี่ให้สวยงามทำแบบไหนมาดูกันเลยจ้า ก่อนอื่นเนาะค่ะเนาะพี่TIK'Sก็คือว่าใส่ใส่อ่าช็อกโกแลตอ่าเบตอ่า บัตเตอร์ครีมค่ะพี่น้องเนาะ พี่TIK'Sจะตัดอ่าทำแคมเค้กให้มันเป็นแบบว่าเป็นอ่าเป็นแบบยาวๆค่ะพี่น้องเขาเจ้าเอิ้นว่าบาร์เนาะค่ะเนาะบาร์เค้กเนาะค่ะพี่น้องก็คือว่าต้องเป็นเค้กยาวๆตัดเค้กให้มันเป็นรูปทรงแบบนี้ หลังจากนั้นก็เอาครีมมาอ่ามาลงด้านหน้าของอ่าของเค้กเนาะค่ะเนาะอันนี้นะพี่TIK'Sจะทำเป็นลายอ่าอ่าโรเซตเนาะค่ะพี่น้องเนาะคือว่าถ้าเป็นดอกกุหลาบม้วนเค้กนี่ง่ายมากค่ะทำแป๊บเดียวบ่บ่พอห้านาทีก็แล้วจ้าพี่น้องจ้าหลังจากนั้นก็ม้วนค่ะพี่น้องม้วนข้างบนเนาะจ้าเนาะม้วนสองแถวน่ะก็แล้วแล้วเรียบร้อยแล้วจ้านี่จ้าเสร็จแล้วง่ายมากๆเลยนี่จ้าอันนี้จะเป็นหัวทิพย์ค่ะพี่น้องจะเป็นหัวทิพย์ที่พี่TIK'Sอ่าทำเค้กนี่เนาะจ้าเนาะเบอร์แปดห้าหกค่ะพี่น้องเป็นหัวทิพย์ดาวเนาะค่ะเนาะดาวปิดค่ะพี่น้องเขาเจ้าเอิ้นว่าดาวปิดอันนี้เป็นหัวเบอร์ใหญ่ค่ะหลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sจะใส่สตรอเบอรี่สดจ้าพี่น้องจ้าสตรอเบอรี่สดว่างอ่าบนเค้กเลยเนาะจ้าเนาะเค้กนี่ง่ายมากๆเลยจ้าพี่น้องมันมันบ่แม่นเค้กตกแต่งค่ะพี่น้องเค้กนี่คือว่าเค้กแบบอ่าเป็นสไตล์ของมันแบบนี้เนาะจ้าเนาะเขาเอิ้นว่าบาร์เค้กสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้องช็อกโกแลตบาร์บาร์เค้กสตรอเบอรี่เค้กนี่นะพี่TIK'Sเฮ็ดขายเฮ็ดเฮ็ดขายในอั่นในตู้เค้กจ้าจะแซ่บมากๆเลยค่ะพี่น้องจ้าอันนี้พี่TIK'Sบอกเทคนิคซื่อๆนะคะเนาะพี่TIK'Sเอาเทคนิคแบบอ่าการราดหน้าอ่าสตรอเบอรี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาเจลราดหน้าสตรอเบอรี่ทำจั่งใดให้แบบว่าสตรอเบอรี่ดูน่ากินดูสวยงามตัวนี้จะเป็นหัวทิพย์ใหญ่จ้า ก็คือว่าอ่าหัวทิพเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบค่ะพี่น้องก็คือว่ามีตัวตัวใหญ่กับตัวน้อยเนาะค่ะเนาะด้านซ้ายจะเป็นตัวใหญ่ เนาะค่ะด้านซ้ายนี่จะเป็นเบอร์เจ็ดเก้าศูนย์ด้านด้านขวาเจ็ดแปดเก้าจ้าอันเบอร์น้อยกว่า หลังจากนั้นเนาะจ้ะเราก็นำไปใส่อ่าสตรอเบอรี่เจลเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็นำมาราดอ่าราดหน้าสตรอเบอรี่เลยจ้าพี่น้อง เห็นบ่ค่ะมันจะเป็นแผ่นสวยงามมาเลยมันจะแบบว่ามันจะโอบสตรอเบอรี่แบบอย่างสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง นี่จ้าดูสวยงามมากเลยน่ากินเนาะจ้าเนาะนี่ล่ะเทคนิคง่ายๆเนาะจ้าเนาะเอามาฝากพี่น้องกัน ต่อไปค่ะเค้กนี่เนาะจ้าเนาะพี่น้องเค้กนี่ก็บ่ได้งามเลิศอ่าเลิศหรูอลังการเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นเค้กแบบง่ายๆเนาะค่ะเป็นลายอ่าลายเกล็ดปลาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ง่ายๆแต่ว่าเฮ็ดยากพี่น้องมันนานแล้ว เนาะจ้ะ <laughs> พี่ติ๊กจะใส่อ่าเบเตอร์ครีมเนาะค่ะช็อกโกแลตเนาะค่ะพี่น้อง อ่า บีบเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะบีบให้ทำเป็นกลมๆหลังจากนั้นนะพี่น้องนะบีบเป็นกลมๆไล่ขึ้นไปหลังจากนั้นเราใส่สปาตูล่าน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กดแล้วก็แบบว่าดึงเข้ามาหาตัวเจ้าของเองเนาะค่ะพี่น้อง ปาดไปค่ะพี่น้องปาดไปเรื่อยๆ ปาดทับกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะจนจนรอบเค้กจ้าพี่น้องจ้า เหลียวเบิ่งคือง่ายแต่ว่าเฮ็ดยากค่ะพี่น้องเพราะว่ามันนานแล้ว มื้อนี้น่ะพี่ติ๊กก็นำเอาแต่เค้กง่ายๆมาฝากพี่น้องกันเนาะค่ะแบบกับเทคนิคดีๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับแบบว่าอ่าผู้ใดบ่ทันได้รู้เนาะจ้ะเนาะแบบว่าวิธีการน่ะราดหน้าสตรอเบอรี่เนาะจ้ะให้ทำแบบใดก็คือว่าพี่ติ๊กจะนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดพี่น้องแบบว่าเอา เอาช้อนตักอะค่ะพี่น้องแบบมาราดแล้วมันจะบ่สวยงามนะคะพี่น้องมันจะเป็นแบบ เป็นบ่ smooth เป็นบ่เรียบบ่เนียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่คือเราทำแบบนี้แบบว่าเราใส่หัวทิพใหญ่แล้วก็ปาดเลยค่ะบีบปาดไปเลยจั่งซี้มันจะสวยงามมากๆเลย ทำทั้งเค้กแบบว่าเค้กอ่าเค้กปอนด์ก็สวยค่ะพี่น้อง ทำทั้งเค้กปอนด์เนาะค่ะแล้วก็ใส่ติดโบอย่างสวยงามเลยแหละ เค้กนี่น่ะจะเป็นลายเกล็ดปลาจ้ะพี่น้อง ลายนี่นะพี่น้องสามารถทำแบบว่าทำเป็นสีสันก็ได้เลยจ้า ก็คือว่า อ่าข้างล่างเนาะค่ะเนาะแบบที่ทำเป็นสี่แถวพี่น้องอาจจะแบ่งเป็นแบบว่า อ่าข้างล่างสีม่วงสีม่วงสีชมพูสีฟ้าอิหยังแล้วแต่พี่น้องจะไล่ไปเนาะค่ะไล่สีก็ได้อาจจะเป็นสีม่วงเข้มม่วงอ่อนไล่ไปเลยจนฮอดสีขาวก็เฮ็ดได้คือกันจ้า มื้อนี้ก็มาแนวช็อกโกแลตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่ติ๊กทำข้างบนพร้อมจ้า ทำแบบเดียวกันจ้ะพี่น้อง หลังจากอ่าแต่งทำเป็นเกล็ดปลาเสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพี่ติ๊กก็จะทำเป็นดอกกุหลาบเนาะจ้ะเนาะ อาจจะถามว่าพี่ติ๊กเฮ็ดแต่ดอกกุหลาบแท้ดอกอื่นเฮ็ดเป็นบ่เป็นจ้าแต่ว่าหั้นบ่เฮ็ด <laughs> พี่ติ๊กอั่นมักเฮ็ดดอกกุหลาบค่ะพี่น้องมันแล้วเร็ว มันง่ายพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพี่ติ๊กเฮ็ดทำเวลาจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ราดด้วยช็อกโกแลตทรัฟเฟิลค่ะง่ายๆทำใบ เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะทำใบเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้าเป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะพี่น้องสไตล์เรียบ ง่ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็โรย sprinkle นิดหน่อยเนาะจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอของพี่ติ๊กจ้าพี่น้อง